อับดุลเอ้ย นี่ข้าวอะไรเอ้ย อันนี้ก็คือข้าว สำหรับไว้ทำพันธุ์ปีหน้าเอ้ย มะลิ ดำหนองคายเอ้ย เดินไม่ดูคันแทนาจะตกคันแทนาอยู่แล้วเอ้ย มัวแต่ถ่ายคลิปเอ้ย งามบ่จ้า ได้ส่ำนี้ก็ดีใจแล้วจ้านาขี้เอียด เนี่ยนะคะ ข้าวอินทรีย์นาขี้เอียดจ้า มะลิดำหนองคาย นะคะ ออกรวงให้เราได้ขนาดนี้เราก็ดีใจแล้ว นาบ่ได้ไถเลยค่ะ น้ำมาดำเอาโลด ลกแต่หญ้าออกซื่อๆ ส่วนตรงนู้นเวสสันตระนะคะกำลังออกรวงนะคะ เห็นไหมคะ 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 แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับชาวนาฝึกหัดในช่วงที่ข้าวแก่ได้ที่แล้วนะคะ แล้วก็ถึงช่วงของการที่เราต้องทำการคัดพันธุ์ข้าวนะคะ เพื่อไว้ใช้ปลูกต่อในปีถัดไปนะคะ วันนี้ก็ จะพา มาคัด ข้าวนะคะ พันธุ์ตัวนี้จะเป็นมะลิดำหนองคายนะคะ หรือกข83นะคะ นี่ค่ะ ตัวนี้จะเป็นการคัดแปลงรวมนะคะ ซึ่งก็ สำหรับข้าวพันธุ์นี้นะคะ ตุ๊กก็ได้รับเมล็ดพันธุ์มาจากเพื่อนนะคะกัลยาณมิตรนี่แหละค่ะ จากขอนแก่นนะคะเพิ่งเอา มาลองลงปลูกปีแรกนะคะ กับพื้นที่นาดินขี้เอียดนะคะ ก็รวงจะไม่ค่อยใหญ่มากนะคะ คือถ้าเทียบกับแปลงตุ๊กนะคะ แต่ว่าเท่าที่ดูจากเพื่อนๆที่ปลูกที่อื่นก็มี รวงที่ใหญ่กว่านี้อยู่นะคะ ซึ่งวันนี้ ก็เราก็จะมาทำการ คัดรวงจากแปลงรวมนะคะ เพื่อใช้ทำเมล็ดพันธุ์ไว้ปลูกต่อในปีถัดไปค่ะ ปัจจุบันชาวนาแต่ละคนนะคะ สิ่งที่ควรทำอย่างยิ่งอย่างหนึ่งเลยก็คือการเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อใช้ปลูกสำหรับตัวเองนะคะ ในปีถัดๆไป การคัดเมล็ดพันธุ์นะคะ เราต้องทำการคัดทุกปีค่ะ คัดทุกปีนะคะ อย่างแปลงตุ๊กเนี่ยขนาดคัดทุกปีนะคะ มันก็ยังมีข้าวดีดข้าวเด้งปนมา ไม่ว่าจะมาจากนกจากหนูคาบมานะคะ หรือมากับรถเกี่ยว หรือมากับธรรมชาติต่างๆค่ะยิ่งถ้าทำนาหว่านเนี่ย พอเขาขึ้นเขาจะขึ้นพร้อมกัน ยิ่งถ้าเกษตรกรหรือชาวนามือใหม่คนไหนนะคะ ที่ ทำโดยการ เลือกว่า เลือกเมล็ดพันธุ์โดยการเลือกว่าแปลงนี้ข้าวงามข้าวสวย แล้วก็จะเลือกแปลงนี้ทั้งแปลงไว้เป็นเมล็ดพันธุ์โดยที่เราไม่คัดไว้นะคะ ก็ไม่คัดไว้หรือคัดข้าวดีดข้าวเด้งออกตั้งแต่ที่แรกจาก1รวงจาก1กอปีถัดๆมาก็จะกลายเป็น เต็มแปลงได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาทำการ นี่ค่ะ เลือกรวง มะลิดำหนองคายนะคะ นี่ค่ะ หลักการก็มี ง่ายๆค่ะทำได้กันทุกคนก็คือเราต้องรู้ลักษณะ เดิมของพันธุ์ข้าวแต่ละชนิดนะคะว่าเราต้องการแบบไหนเสร็จแล้วเราก็เลือกเอา รวงในกอที่เรา ที่สวยนะคะ เมล็ดแล้วก็การจับรวงที่สวยแล้วก็ทรงกอที่สวยเราก็จะเลือกเอารวงนั้นมานะคะเนี่ยค่ะเรียกว่าการคัดรวงจากแปลงรวมนะคะ อันนี้เป็นการคัดแบบหยาบๆนะคะ แต่ถ้าการคัดแบบ ปราณีตเลยก็คือเราจะปลูกกอต่อกอนะคะ ก็คือหนึ่ง กล้าต้นเดียวนะคะเวลาดำนานะคะ เราจะดำ หนึ่งต้น หนึ่งกอต่อหนึ่งต้นนะคะ บ้านตุ๊กก็จะเรียกว่าดำกากีบเดียวอะค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะมาทำการเลือกจากแปลงนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเลือกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการมัดนะคะ มัดเขารวมกัน ก็สำหรับ การเก็บเมล็ดพันธุ์เพื่อไว้ปลูกต่อนะคะ ของตุ๊ก จะทำเป็น ตรงนี้ก็จะทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์ตุ๊กก็จะเก็บพันธุ์ข้าวไว้ไม่เยอะนะคะ อันนี้ก็เผื่อ กับ เพื่อนๆหรือกัลยาณมิตรที่สนใจนะคะ ก็จะแบ่งปันกันแต่ข้างหลังนี้ก็คือจะเอาไว้เกี่ยวกินนะคะ ส่วนที่เป็นเมล็ดพันธุ์ตุ๊กจะเก็บไว้ไม่เยอะนะคะ นี่ค่ะก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ส่วนพันธุ์ไหนที่เรา ต้องการใช้เยอะเราก็จะเก็บเยอะนะคะสำหรับ มะลิดำหนองคายตุ๊กจะเก็บไม่เยอะนะคะ เก็บแค่นี้พอค่ะ แค่นี้ก็พอนะคะสำหรับมะลิดำหนองคายค่ะสำหรับวันนี้ก็ ขอลาไปก่อนนะคะสำหรับการเก็บเมล็ดพันธุ์ของข้าวเจ้าหอมมะลิดำหนองคายหรือกข83นะคะ แล้วเอาไว้พบกันใหม่กับคลิปหน้า ตุ๊กจะพาไปเก็บเมล็ดพันธุ์ของข้าวพันธุ์ไหนนั้น เดี๋ยวเราติดตามกันในคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ